มาเบิ่งสถานการณ์น้ำกันมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มื้อที่ 3 ครับ ขึ้นหลายเลยครับน้ำ นี่คือน้ำหม่องไฮ่นานะครับ ท่วมลิบฮอดทางหม่องโพนหม่องนี้ครับนะ นี่ครับ เมื่อวานยังบ่ฮอดนี่ ยังบ่ฮอดโพนนะ ยังบ่ได้ท่วมเลยครับทางอันนี้เมื่อวาน มื้อนี้ฮอดนี่แล้ว แสดงว่าฝนตกทางภูหลายครับ ทางภู เทิงไอ้ห้วยน้ำพุงอะ น้ำขึ้นมาเยอะเลย ท่วมมองเฮา ใส่มองไว้คือท่วมลิบเลยครับ เบิ่ง พามาเบิ่ง ขาว เป็นมื้อที่ 3 มื้อแรกก็ยังบ่เท่าใดครับ ก็พอประมาณ มื้อสองก็ทรงๆ มื้อนี้มาขึ้นสูง นี่ครับ สระท่วม ก็เป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ น้ำ นี่ก็ถือว่าเป็นรอบที่ 2 ของปีนี้นะครับ ของน้ำ ที่น้ำขึ้นขนาดนี้ มาเบิ่งมองเฮา ท่วมลิบ โอ้ น้ำก็เลยหัวเข่าเลยครับ มองก็จมลิบเลยประมาณศอก เกือบศอกครับ นี่คือมอง จักสิถืกปลาหรือบ่ โอ้ ก็เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งน้ำไปกันนะครับ แต่ข้าวมันก็ใหญ่แล้วล่ะครับ ข้าวมันเขียวใหญ่แตกกอแล้ว มันก็แข็งแรงแล้ว มันทนน้ำได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท่วมเป็นอาทิตย์นี่ก็มีสิทธิ์คือกันครับ ก็มีสิทธิ์ที่มันสิเหยา เหยาน้ำ แล้วกว่ามันสิฟื้น บัดนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะช่วงนี้มันช่วงกลางพรรษาแล้ว เดี๋ยวมันก็เริ่มมานแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้น แต่ก็ยังแดดบ่จ้าปานใด เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปยามมองก่อน